Morning ค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่จุดนัดพบเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ตอนนี้ค่ะทีมงานนะคะของเราสองสาวสวยพร้อมแล้ว standby รอเพื่อนๆอยู่นะคะ ตอนนี้ก็รู้สึกว่างเปล่ามาก <laughs> ยังไม่มีใครมาเลย งงมาก ตอนนี้กี่โมงแล้วคะ
หกโมงห้าสิบหกค่ะ
หกโมงห้าสิบหกนาทีนะคะ เช้ามาก แต่ว่าเรานัดเจอเพื่อนๆตอนเจ็ดโมงรถออกแปดโมง ตอนนี้ก็ประมาณเจ็ดโมงสิบห้านะคะ เราก็มีสมาชิกเพิ่มนะคะคือน้องกระต่ายสุดสวยนะคะ
สวัสดีค่ะ
แล้วก็น้องอูจ้ะน้องอู
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เรากำลังออกมาจากออฟฟิศนะคะ เพื่อมาเอาอุปกรณ์นะคะ ให้คุณหัวหน้านะคะ ก็คือเขาเป็นนักดนตรีคนหนึ่งนะคะ ดังนั้นเราต้องมารับหน่อยนะคะ <laughs> สำหรับนักดนตรีอาวุโส <laughs> เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะไปที่ตรงจุดนัดพบนะคะ เป็นจุดขึ้นรถของเรา คือตรงปั๊มเชลนั่นเองนะคะ เดี๋ยวมาเจอกัน <laughs> ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ตรงจุดนัดพบเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เริ่มมีสมาชิกเริ่มทยอยกันมาแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะทีมงานพร้อมแล้วนะคะ อยู่ที่ว่าพวกคุณพร้อมหรือยังนะคะ <laughs> เพราะว่าตอนนี้เงียบเหงามากบรรยากาศนะคะ ทุกคนเซฮายหน่อยค่ะ ทุกคนค่ะ ทุกคนให้ความร่วมมือหน่อยค่ะทุกคน สนใจหน่อยค่ะนะคะทำเพื่อส่วนรวมนะคะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ โอ้นะคะ ทุกคนน่าจะเริ่มทยอยมาตอนประมาณเจ็ดโมงครึ่งนะคะ เพราะว่าตอนนี้ยังเป็นเจ็ดโมงสิบห้าอยู่เจ็ดโมงครึ่งน่าจะมีคนทยอยมาละ ตอนนี้ก็คือนี่ค่ะนักดนตรีอาวุโสของเรานะคะ ชื่อวง Uncle Man นะคะ <laughs> Uncle Man yeah <laughs> วันนี้คุณพร้อมไหมคะ
ไม่พร้อมก็ต้องพร้อมนะครับ งานนี้
ทำไมครับ
ที่ครับอดนอนมาหลายวัน
<laughs>
เต็มที่กับงานนี้เลย คืนนี้เจอกัน
เต็มที่ในการ present
กินเบียร์
สุดยอด ถือว่าเราไปด้วยกันได้ <laughs> อ่าคุณมาจากพระราชวังไหนคะ
วันนี้ก็แต่งตัวเบาๆอะค่ะใช
แต่งตัวเบาๆอ่ะ
่
ขอยืนตรงๆนิดนึงนะคะ เดี๋ยวจะแพนกล้องออก อือหือ นี่คือสถานแห่งบ้านทรายทองที่ฉันหมายปองมาสู่ อันนี้คือหมวกที่คุณจะใส่นะคะ
พากันไปแล้ว
ท่องเที่ยวในวันนี้เลยนะคะ เพราะว่าเพราะลืมเอาหมวกแบบน้องพลอยมา คุณก็เลยต้องใส่หมวกนี้นะคะ ในการเที่ยวไร่ทองสมบูรณ์ในทริปนี้ <laughs> ทั้งทริป
เดิมค่ะ
อ่ะพูดบิวซิทำไมเขายังไม่มากันอีก
ตื่นได้แล้วนะคะทุกคน
อืม
มาได้แล้วนะคะ เราต้องมีเวลาเช็คชื่อนะคะ เตรียมตัวขึ้นรถด้วยนะคะแปดโมงล้อหมุนนะคะ
ค่ะ
A few minutes later.
อ่านะคะ อันนี้กวนนี้นะคะ คือเขาบอกได้เลยว่า ต้องเอารถกระบะมานะคะ โอ้ยฉ่ำมาก เริ่มทยอยกันมาละบอกแล้วนะคะเจ็ดโมงครึ่งเขาจะแบบว่ามากันมาเป็นเลิกษ์งามยามดีนะคะ ทุกคนแบบว่ามีความสุขนะคะ เพราะว่าเป็นวัน outing นะคะ เป็นวันที่จะได้พักผ่อนแล้วก็ร่วมทำกิจกรรมกับบริษัทนะคะ เป็นไงบ้างคะหนุ่มๆ พร้อมไหมคะ
พร้อมมากครับ พร้อมมากครับไหม
พร้อม present งาน
พร้อมนอน
<laughs> ตอนนี้นะคะ สมาชิกก็ครบถ้วนแล้วนะคะ ทุกคน <laughs> อันนี้ก็คือภาพบรรยากาศบนรถนะคะ
ขอนั่งด้วย ขอนั่งด้วย
อ่าหา
ด้วย
หาที่เลยนะคะ
ขอนั่ง ได้ได้ได้
กินไม่พักเลยนะเราอ่ะ
แกอยู่ในกระต่ายอ่ะที่โต๊ะกระต่าย แต่ขอกล้องนะครับ ก็หรอกขอให้มีความสุขนะครับ
<laughs> บอกใครอันนี้บอกใคร อ่าพร้อมไหมคะสาวๆพร้อมนอน
พร้อมนอน พร้อมเต้นแล้วค่ะ
พร้อมเต้น โอเค
Three hours later.
โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ถึงไร่ทองสมบูรณ์แล้วนะคะ เดินทางใช้เวลาประมาณ สาม ชั่วโมงนะคะ ตอนนี้ก็ถึงเรียบร้อยแล้ว โอ้ เสื้อไหมพรมที่เราใส่มานั้นนะคะ หนาวไหมคะ โอ้ยหนาวจนเหงื่อออกไปหมดเลยค่ะตอนนี้ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็เข้าสู่ช่วงกิจกรรมในวันแรกของเราแล้วนะคะ หลังจากที่ทานข้าวเรียบร้อยแล้วก็มา standby นะคะ เพื่อเริ่มกิจกรรมในวันแรกของเรานะคะ ก็คือการสรุป โอ เค อาร์ นั่นเองค่ะ สวัสดีตอนเช้าค่ะ ก็วันนี้นะคะก็เป็นวันที่สองนะคะสำหรับงาน outing ของเรานะคะ ช่วงเช้าแบบนี้นะคะ ทุกคนก็น่าจะตื่นกันแล้วเนาะเพราะว่ามีการไปรับประทานอาหารเช้าเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้นะคะมนก็กำลังจะพาทุกคนนะคะไปที่ห้องสัมมนาเพื่อร่วมกิจกรรมวันที่สองนะคะก็เป็นกิจกรรมที่ทาง เอช อาร์ เป็นคนจัดให้นะคะ ก็ภาพบรรยากาศนะคะก็คือ อันนี้คือสมอรบนะคะเมื่อคืนนี้นะคะ ทุกคนก็แบบว่าจัดหนักจัดเต็มมากๆเลยนะคะ แต่ก็ยังโชคดีที่น้องๆนะคะยังตื่นไหวนะ ยังแบบว่ายังตื่นไปร่วมกิจกรรมกันได้นะคะอ่าตอนนี้นะคะเราก็ถึงห้องสัมมนานะคะ ที่เราจะจัดกิจกรรมแล้วเป็นไงบ้างคะ สู้ๆนะ
สวยทั้งนั้น
สู้ๆอ่ะ สวยๆทั้งนั้น
สวยๆทั้งนั้น โดยเฉพาะพี่
อืม โดยเฉพาะพี่นะ โอเค อ่ะทุกคนก็คือตอบเป็นเสียงเดียวกันว่าโอเค
โอเค
น้องหันมาสู้ๆดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่าทุกคนก็เริ่มทยอยมากันแล้วนะคะ ว่าไงคะ อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูนะคะ ภาพบรรยากาศด้านในกันเนาะ ตอนนี้นะคะก็เริ่มทยอยมากันแล้ว
ป้ายชื่อหาย
อ่ะอ้าวป้ายชื่อหาย โดนแน่ โดนหักคะแนนแน่ๆ โอ้โหนะคะ งานอย่างไทย อ่ะอันนี้ก็คือน้องๆนะคะที่จะมาร่วมกิจกรรมในช่วงเช้าวันที่สองไหวกันไหมเห็นบอกว่าจะหนักจะเต็มเลยเมื่อคืน
สบายครับ
สบายมากอ่ะคุณแม่
ชิวๆค่ะลูก
เอ้ยไหวอยู่นะ
แม่พร้อมรับรางวัลแล้วค่ะ
อืม
แย่งกับคุณเลยนะ
นี่อ่ะนะ
ว้า มนสวยจังอ่ะ
เดี๋ยวให้ติปนี่มาแล้วตรงแรกแบงค์ยี่สิบมาเยอะๆเอ่อไหวนะไหวนะทุกคน ได้ยินข่าวว่าอ้วกเหรอคะ ข่าวคุณดังไกลมากนะคะ
จริงปะเนี่ยใครบอก
ข่าวลือ ข่าวลือเนาะโอเค หน้าตาแต่คนบางคนก็อาจจะยังไม่ตื่นบ้างนะคะ ไหวกันไหมคะ เมื่อคืนพวกคุณนอนกี่โมงคะ หรือว่ายังไม่ได้นอน
ถ้าพูดแล้วพี่จะตกใจครับ
อ่ะ พูดสักหน่อย
ตอนนอนกี่โมงอะ ไปตอนไหนไม่รู้
โอเค
ตกใจไหมตกใจ
ตกใจเลยนะคะ อ่ะ ไหวไหมจ้าอันนี้สีอะไร
Yellow
Yellow
สีเหลือง
แปลว่า
สีเหลือง มะม่วง
มะม่วง
มันจะยาวเกินไป
เอามันจะยาวเกินเนาะโอเค คุณโอเคไหม ไหนยีสีอะไรคะ
แอร์
สีอะไร อันนี้คือหนุ่มโอป้าของเรานะคะน้องบูมนะคะ เป็น leader ของ Account นะคะ
ครับ ผมพร้อมทำกิจกรรมมากเลย
ใกล้จัง ใกล้ไปเนาะ
ครับ อันนี้ชื่อชื่อกุ๊กครับผมอยู่สีชมพูครับ
อยู่สีชมพูน้องกุ๊กนะคะเขาเรียกว่าเป็นน้องใหม่ป้ายแดงใช่ไหม
ใช่ครับผมจะพาทีมชนะให้ได้ครับปีนี้ ครับ
อันนี้ ซี ที โอ ของเรานะคะ จริงนะคะ อ่าอันนี้พ่อหนุ่มเสียงหล่ออันนี้ทีมงาน เป็นไงคะคุณได้ข่าวว่าเสียงสั่นกระสับกระส่ายเมื่อคืน
ใช่เหรอครับ
ไม่ใช่นะคนละคนเนาะ
ใช่ใช่คนละคน
ไหวไหม
ตอนนี้ยังไงก็ไหวครับผม
โอเค อ่า เดี๋ยวนะคะ เราจะเริ่มกิจกรรมของเรานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ากิจกรรมของเรามีอะไรบ้างวันนี้ เดี๋ยวไปเจอกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ทานอาหารเที่ยงเรียบร้อยแล้วนะคะ เตรียมตัวจะออกลุยนะคะ เพื่อไปเล่นเกมตามฐานนะคะ ที่ทางไร่ทองสมบูรณ์มีให้เรานะคะ ตอนนี้เราก็มีตั๋วทั้งหมด หก ใบนะคะ ในการเล่นเกมนะคะ ก็อาจจะได้ยินเสียงดนตรีแบบว่า sound เบสแรงนิดนึงนะคะ เพราะว่านี่ค่ะชมรมดนตรีของเรานะคะ ชมรมออสแอร์นะคะ ก็กำลังซ้อมอยู่เพื่อแบบว่าเล่นดนตรีให้เราฟังในค่ำคืนนี้นะคะก็คือสมาชิกนะคะ Ragnar ของเรา อันนี้รวมกรุ๊ปไปไหนกันคะ
ลงสนามยิงกันนะครับ
ยิงกันเลยนะ
งานนี้ต้องมีคนตาย
โอ้ นำทีมโดยนำทีมโดย ซี ที โอ ของเรา
เกี่ยวกาดจัง
ได้ไส้ศึกแล้วได้ไส้ศึกแล้ว
อ่า อันนี้นะคะก็คือ หนุ่มๆนะคะชายฉกรรจ์นะคะที่จะไปเล่นบีบีกันกันนะคะ คุณจะไปเล่นบีบีกันเหรอคะโอ้โหคุณแบกคุณแบกปืนไหวไหม
ใต้ มันมี
ทีมคนใต้กับทีม
ต่างจังหวัดกับกรุงเทพค่ะ
อันนี้อันนี้เราอยู่ไหน
แบ่งเป็นสองทีมทีมทีมต่างจังหวัดค่ะ
โอ้ยสาวต่างจังหวัดก็สวยทุกคนแหละใช่ไหม
ใช่อันนี้ทีมคนใต้ไอ้ทีมภาคกลางค่ะ
โอ้นี่อันนี้คือทีมภาคกลางไม่แต่โอ้เป็นคนใต้นี่ทำไมอยู่ภาคกลางอะลูกรวมเหรอ
กลับได้กลับได้มาสืบ
อ๋อมาสืบ
แฝงแฝงสปาย
อ่า
มีสาวๆด้วยนี่
มีสาวๆด้วยเออ
เดอะแบกเดอะแบก
อ๋อ The Back Team อันนี้คือ
นี่
อันนี้เป็น
เป็น
จะไม่ใส่ชุดด้วยจะใส่แบบนี้อย่างเดียว
ตัวเต็ง อ๋อ
นี่เสียอันนี้เด็กเสีย
อันนี้เสีย เสียค่ะพอดีไม่มีค่าเทอมค่ะ
เออได้เลยใส่ชุดนักศึกษามาพี่
ได้ เพราะ
คิดถึงลูกเลยพอแบตหมดบอกสบายแล้วกูจบเรื่องลูก
อ่ะ
พี่ต้องซ้อมดนตรีไหมอ่ะ
คุณวันนี้คุณไม่ซ้อมดนตรีเหรอคะคุณจะไปยิงบีบีกันแล้วเหรอ
พอดีว่ามีคนที่แบบอยากจะเก็บอยู่ในนั้นนะครับ
โอ้
แวะไปยิงแล้วเดี๋ยวกลับมาซ้อม
โอ้ โอเคฝ่ายกล้องหน่อยแล้ว
เพราะเราไม่มีเราไม่
ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินไปขึ้นรถนะคะ เพื่อทัวร์ไร่ทองสมบูรณ์นะคะ พี่บอย วันนี้เป็นตากล้องเหรอคะ
ใช่แล้ว
ลูกไม่มานะคะ วันนี้ก็เลยเราแย่งซีนน้องใบข้าวนะคะ เราจะเป็นนางแบบให้กับพี่บอย ตอนนี้เดี๋ยวเรารอสมาชิกก่อนนะคะ พร้อมไหมคะ
พร้อมมากเลยค่ะ
อ่า ต้องพร้อมแหละ ชุดคือพร้อมมากอ่ะพี่การพร้อมไหม
ชุดแน่นขนาด
พร้อมค่ะ
อ่า
จะเต็ม
จัดเต็มมากนะคะ นี่นะคะคือรถนะคะที่จะพาเราเข้าไปที่ในไร่ทองสมบูรณ์นะคะอ่ะตอนนี้นะคะเราก็ได้อยู่บนรถเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อจะเข้าไปในไร่ทองสมบูรณ์นะคะ อ่าเซฮายกล้องหน่อยค่ะ โอเค ตอนนี้นะคะมนก็ได้เกมแรกที่มนจะเล่นแล้วนะคะ นี่ตัวเรามีทั้งหมด หก ใบนะคะ ที่ทางรีสอร์ทเขาให้เรามาเนาะ เพราะว่าเรามากันเป็นแบบกรุ๊ปนะคะ เขาก็จะมีแบบว่าราคาพิเศษให้ แล้วก็มีคูปองให้คนนะคะในออฟฟิศของเราเนี่ยได้เล่นเกมทั้งหมด หก ใบนะคะ ฐานแรกที่มนจะเล่นนะคะก็คือ อันนี้คือชิงช้านะคะ
กระเช้าลอยฟ้า
เออกระเช้าลอยฟ้าชิงช้านี่ เพราะว่าแบบว่ามนอยากจะให้ทุกคนเนี่ยเห็นบรรยากาศในไร่ทองสมบูรณ์เนาะว่าเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวมนจะเก็บภาพบรรยากาศมาฝากนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็นั่งกระเช้าลอยฟ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ กับกิจกรรมแรก ตอนนี้เรากำลังเดินไปที่เล่นของ เอ ที วี นะคะ เพื่อมาขับ เอ ที วี กัน อ๋อ อันนี้มีอันนี้ด้วย เดี๋ยวเราไปเล่น เอ ที วี ก่อนไหม
ตอนนี้กำลังจะออกรบแล้วนะครับ พี่น้องเนี่ยก็กำลังใส่ชุดเกราะให้กันนะครับ อันนี้พี่เกียกนะครับ อันนี้บูมนะครับผม เป็นไงครับบูม รู้สึกไงบ้างครับ ตื่นเต้นครับ อันนี้เป็นชุดสองนะครับ รอเข้าอยู่นะครับ ชุดแรกเดี๋ยวเตรียมลงแล้ว
ให้โหลดนะครับ ให้ลูกค้านะครับ เลื่อนไปด้านหน้านะครับ เวลายิงแล้วลูกไม่ออกนะครับ ให้ลูกค้านะครับ เลื่อนไปด้านหน้านะครับ ผมเลื่อนไปด้านหน้าอย่างนี้นะครับ เวลาโหลดลูกนะครับ ให้ลูกค้านะครับ ตั้งปืนนะครับ ตรงๆอย่างนี้นะครับ หรืออย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็เลื่อนไปด้านหน้านะครับผม เลื่อนไปด้านหน้านะครับสำคัญ
วันนี้นะคะก็เป็นกิจกรรมสุดท้ายของเราแล้วนะคะสำหรับงาน outing นะคะของ Ragnar ของเรานะคะ ทุกคนแบบว่าจัดเต็มกันมากๆเลย บอกได้เลยว่าวันนี้นะคะเรามีรางวัลใหญ่นะคะรอทุกคนอยู่นะคะ ทุกคนเนี่ยแต่งตัวมาเพื่อมารับรางวัลกันเลยนะคะ อันนี้คือภาพบรรยากาศนะคะ ทุกคนก็กำลังแบบว่าเดินทางนะคะเข้าร่วมกิจกรรมนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะรอน้องๆนะคะ ให้ครบถ้วนก่อนนะคะ เราถึงจะเริ่มกิจกรรมนะคะ ยังไงเดี๋ยวเราจะเก็บภาพบรรยากาศอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนปาร์ตี้ตอนเย็นของเรานะคะ มาฝากทุกคนอีกครั้งหนึ่งค่ะ เดี๋ยวมาดูกันเลย
รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง รู้ว่าเหนื่อยถ้าอยากได้ของที่อยู่สูง ยังไงจะขอลองดูสักที รู้ว่าเราแตกต่างกันเท่าไหร รู้ว่าเธออยู่ไกลอยู่สูงขนาดไหน ใครๆก็รู้เป็นไปไม่ได้หรอก แต่คำว่ารักมันสั่งให้ฉันต้องปีนขึ้นไป ได้เกิดมาเจอเธอทั้งที ไม่ว่ายังไงก็ลองดีสักวัน อยากรักก็ต้องเสี่ยง ไม่อยากให้เธอเป็นเพียงภาพในความฝัน ลำบากลำบนไม่สนใจ ตะเกียกตะกายสักเพียงใดก็ดีกว่าปล่อยเธอไปจากฉัน ตกหลุมรักจริงๆเพราะรักจริงๆเธอคงไม่ว่ากัน
สวัสดีตอนเช้าค่ะ ตอนนี้นะคะก็เป็นวันสุดท้ายของเราแล้วนะคะ เราก็กำลังจะเดินทางกลับแล้วนะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะเดินทางกลับค่ะ เราจะทานอาหารเช้ากันก่อนนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเก้าโมงเช้านะคะ ทุกคนอาจจะตกใจเสียงนิดนึง ถามว่า outing นะคะ ครั้งนี้สนุกแค่ไหนนะคะ ดูจากเสียงพิธีกรด้วยนะคะ ใส่เต็มมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็อาหารเช้านะคะ เบาบ้างนะคะเราอะ
วันสุดท้ายแล้ว
เบามือบ้างนะคะ
จัดเต็มได้แล้ว
สวัสดีตอนเช้าค่ะ
จ้าว่าไงเอ่ย
ตื่นไหวนะคะ
โอ้ยสบายมาก
happy ไหมคะพี่
happy มาก
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ทานข้าวเช้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะออกเดินทางนะคะ เพื่อไปทานอาหารที่ร้านครัวคุณยายนะคะ เราจะแวะรวมตัวกันถ่ายรูปนะคะ ร่วมกันที่ต้นไม้รูปหัวใจก่อนนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าเป็นแลนด์มาร์คของไร่ทองสมบูรณ์ด้วยนะคะ เดี๋ยวยังไงเราจะพาไปชมภาพบรรยากาศที่เรารวมตัวกันนะคะ ไปกันเลยค่ะ โอเค ตอนนี้นะคะเราก็ทานข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็กำลังจะเดินทางเข้ากรุงเทพแล้วนะคะ วันนี้ก็ภารกิจนะคะงาน outing ของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่รับชมคลิปจนจบนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณสวัสดีค่ะ บ๊ายบายทุกคน ไว้เจอกันทริปหน้านะคะ